สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูฟ้าอีกแล้วนะคะ นักเรียนคะนักเรียนชอบดื่มนมกันไหมคะและ1วันนักเรียนดื่มนมได้กี่มิลลิลิตรคะเรามาดูกันนะคะว่าเพื่อนๆของเราเนี่ย1วันเขาดื่มนมได้กี่มิลลิลิตรนะคะเดี๋ยวเราเริ่มที่ขุนนะคะขุนบอกคุณครูฟ้าว่าเนี่ยเขาดื่มนมขนาด225มิลลิลิตรนะคะวันหนึ่งเขาดื่ม4กล่องค่ะนักเรียนทราบไหมคะว่าขุนดื่มนมได้วันละกี่มิลลิลิตรคะเดี๋ยวเรามาดูที่สถานการณ์กันนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะขุนนะคะดื่มนมนะคะวันละ4กล่องนะคะโดยที่แต่ละกล่องนะคะมีปริมาตรสุทธิก็คือ225มิลลิลิตรค่ะ คุณครูฟ้าอยากทราบว่าขุนดื่มนมได้วันละกี่มิลลิลิตรนะคะ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องหานะคะ ต่อไปนะคะต้นกล้าค่ะต้นกล้าบอกคุณครูฟ้าว่า ต้นกล้าน่ะดื่มนมวันละ1ลิตรครับแต่ว่าต้นกล้าดื่มนมแค่5กล่องครับทีเนี้ยคุณครูฟ้าอยากทราบว่านมแต่ละกล่องที่ต้นกล้าดื่มอะค่ะมีปริมาตรกี่มิลลิลิตรค่ะ นักเรียนทราบใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันใช่แล้วค่ะวันนี้เราจะมาหาผลคูณและผลหารเกี่ยวกับปริมาตรและความจุกันนะคะ เรามาดูที่สถานการณ์เลยนะคะเรามี2สถานการณ์นะคะเดี๋ยวเราเริ่มที่สถานการณ์แรกนะคะเป็นสถานการณ์ที่ขุนดื่มนมนะคะวันละ4กล่องค่ะ โดยที่แต่ละกล่องมีปริมาตรสุทธิก็คือ225มิลลิลิตรนะคะคุณครูฟ้าอยากทราบว่าขุนดื่มนมวันละกี่มิลลิลิตร นักเรียนมีวิธีการหาคำตอบอย่างไรคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเพื่อนๆของเรามีวิธีการหาคำตอบอย่างไรนะคะ ใครช่วยคุณครูฟ้าหาคำตอบได้นะอ๋อออมสินนะคะออมสินบอกว่าใช้การคูณค่ะเพราะอะไรคะออมสินเพราะว่าขุนดื่มนมวันละ4กล่องค่ะกล่องละ225มิลลิลิตรเท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาว่าจำนวนทั้งหมดที่ขุนดื่มคือเท่าไหร่นะคะนั่นคือเราหาว่า4คูณ225เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราออมสินหาผลคูณอย่างไรคะ ออมสินบอกว่า4คูณ225นะคะก็คือนำ225นะคะมาบวกกัน4จำนวนค่ะนั่นก็คือเด็กๆเห็นไหมคะว่ามี4กล่องกล่องละ225ก็นำมาบวกกันทั้งหมดเลยนะคะก็จะได้เท่าไหร่คะออมสินได้900ค่ะดังนั้นนะคะขุนดื่มนมวันละ900มิลลิลิตรค่ะเก่งมากเลยนะคะออมสิน นักเรียนคะมีใครมีวิธีอย่างอื่นบ้างไหมคะ ใครเอ่ยอ๋อใบบัวใช่ไหมคะใบบัวบอกว่าอะไรคะใบบัวบอกว่าใบบัวหาผลคูณของ4คูณ225โดยการตั้งคูณเหรอคะเก่งมากเลยค่ะใบบัว4คูณ225นะคะก็จะได้900นั่นเองค่ะดังนั้นนะคะขุนดื่มนมวันละ900มิลลิลิตรค่ะ นักเรียนคะเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ถัดไปนะคะสถานการณ์นี้ก็คือต้นกล้าค่ะดื่มนมได้วันละ1ลิตรนะคะแต่ละวันจะดื่มนมวันละ5กล่องค่ะโดยถ้าแต่ละกล่องมีปริมาตรเท่ากันครูฟ้าอยากทราบว่านมแต่ละกล่องมีปริมาตรเท่าไหร่คะ แก้วตาบอกว่าใช้การหารนะคะเพราะว่า เรารู้ว่าแต่ละวันต้นกล้าดื่มนมได้1ลิตรนะคะและเขาดื่มนมวันละ5กล่องแต่ละกล่องมีปริมาตรเท่าๆกันค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเรายังไม่รู้ว่าแต่ละกล่องมีปริมาตรเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เราทราบว่าอะไรคะเราทราบว่า1ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะหาผลหารของอะไรคะ 1,000 หารด้วย5เท่ากับจำนวนใดนะคะ เราจะหาผลหารโดยวิธีไหนคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะเราอาจจะใช้การหารสั้นหรือว่าใช้การหารยาวก็ได้นะคะในที่นี้นะคะคุณครูฟ้าก็จะใช้การหารสั้นค่ะโดยที่5เป็นตัวหารนะคะก็จะอยู่ ข้างนอกแบบนี้นะคะส่วนตัวตั้งนะคะก็คือ 1,000 ใช่ไหมคะก็จะเขียนไว้ข้างในเครื่องหมายหารสั้นแบบนี้นะคะทีนี้เราเริ่มหารกันเลยนะคะ1,000 หารด้วย5นะคะได้ 0,000 นะคะทีนี้ก็ 1,000 นะคะหรือ 10 ร้อยนะคะไปรวมกับ0ร้อยก็เป็น 10 ร้อยใช่ไหมคะ10 ร้อยหารด้วย5ได้200เขียน2ที่ผลหารในหลักร้อยนะคะและหลังจากนั้นนะคะในหลัก10นะคะ0 10หารด้วย5ก็ได้0 10นะคะในหลักหน่วย0หน่วยหารด้วย5ก็ได้0หน่วยเขียน0ในหลักหน่วยเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ 1,000 หารด้วย5ก็จะเท่ากับ200นะคะดังนั้นนะคะนมแต่ละกล่องจึงมีปริมาตร200มิลลิลิตรค่ะต้นกล้าดื่มนมวันละ1ลิตรใช่ไหมคะและเขาก็รู้ว่าเขาดื่มนมวันละ5กล่องโดยที่แต่ละกล่องมีปริมาตรเท่าๆกันนะคะเราหาผลหารแล้วนะคะเราก็จะได้ว่านมแต่ละกล่องมีปริมาตร200มิลลิลิตรค่ะ นะคะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูสรุปทั้ง2สถานการณ์ดูนะคะว่าการคูณกับการหารมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ เริ่มที่สถานการณ์ของขุนนะคะ ขุน ดื่มนมวันละ 4 กล่อง โดยที่แต่ละกล่องมีปริมาตร 225 มิลลิลิตรนะคะ ดังนั้นเราก็จะหาจำนวนรวมนะคะว่าขุนดื่มนมวันละเท่าไหร่ โดยเราหาจากการคูณนะคะ 4 คูณ 225 เท่ากับ 900 นะคะ ดังนั้นขุนดื่มนมวันละ 900 มิลลิลิตรนะคะ อันนี้เป็นการคูณเราก็จะหาจำนวนทั้งหมดนะคะ สำหรับต้นกล้านะคะ ต้นกล้าเนี่ยเขาบอกคุณครูว่าเขาดื่มนมวันละ 1 ลิตรนะคะ หรือ 1,000 มิลลิลิตรนะคะ และเขาก็บอกว่าเขาดื่มนมวันละ 5 กล่องนะคะ เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาดื่มนมกล่องละกี่มิลลิลิตรนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาผลหารนะคะ โดยหาว่า 1,000 หารด้วย 5 เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งเราหากันแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะได้ 1,000 หารด้วย 5 เท่ากับ 200 นะคะ แสดงว่านมแต่ละกล่องมีปริมาตร 200 มิลลิลิตรค่ะ นั่นคือ จากตรงนี้นะคะก็คือ 1,000 หารด้วย 5 แล้วได้ 200 มิลลิลิตรนะคะค่ะ ก็จะเห็นว่าการคูณกับการหารนะคะ ก็จะแตกต่างกันนะคะสำหรับการคูณก็คือเรารู้ว่ามี 4 กล่องกล่องละเท่าๆกันนะคะ หาจำนวนทั้งหมดสำหรับการหารนะคะ เรารู้จำนวนทั้งหมดก็คือ 1,000 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็รู้ว่ามีจำนวนกล่องก็คือ 5 กล่อง แล้วก็หาว่าแต่ละกล่องมีปริมาตรเท่าไหร่นะคะ กิจกรรมถัดไปนะคะ นักเรียนกิจกรรมนี้นะคะ ชื่อว่ากิจกรรมสินค้าอุปโภค OTOP ค่ะนะคะ กิจกรรมนี้คุณครูฟ้าก็จะให้นักเรียนดาวน์โหลดใบกิจกรรมออกมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันค่ะ กิจกรรมนี้เขาให้เราทำอะไรนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ เขาก็จะให้เราเลือกชนิดของสินค้าค่ะ โดยมีชนิดของสินค้าก็มีน้ำยาล้างจาน มีสบู่เหลวนะคะ มียาสระผม มีน้ำยาถูพื้นนะคะ หลังจากนั้นก็เลือกปริมาตรสุทธิของแต่ละขวดค่ะ ก็คืออันนี้มีให้เลือกนะคะ 850 มิลลิลิตร 1 ลิตร 800 มิลลิลิตร 1,400 มิลลิลิตร 3 ลิตร 200 มิลลิลิตรนะคะ เลือกจำนวนขวดค่ะว่าเราจะเลือกกี่ขวดนะคะ 4 ขวด 5 ขวด 8 ขวด หรือ 10 ขวดนะคะ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหาว่าปริมาตรทั้งหมดที่ต้องผลิตคือเท่าไหร่นะคะ อย่างเช่น ใบบัวคะ ใบบัวลองเลือกให้คุณครูฟ้าหน่อยได้ไหมคะ เราจะเลือกสินค้าอะไรดีคะ อ๋อ ขอเป็นยาสระผมนะคะ ปริมาตรสุทธิแต่ละขวดก็คือ 1 ลิตร 800 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็จำนวนขวดก็คือ 8 ขวดใช่ไหมคะ พอนักเรียนเลือกแบบนี้แล้วนะคะ นักเรียนก็มาเขียนในหน้าถัดไปนะคะว่าเราเลือกน้ำยาสระผมนะคะ มีปริมาตรสุทธิขวดละ1ลิตร800มิลลิลิตรนะคะ และเราต้องการผลิตคือ8ขวดนะคะ ทีนี้เราจะหาปริมาตรทั้งหมดที่ต้องผลิตได้จากอะไรคะนักเรียน เก่งมากค่ะ เราก็จะหาปริมาตรทั้งหมดได้จาก8คูณกับ1ลิตร800มิลลิลิตรนะคะ ทีนี้เราจะหาผลคูณได้ยังไงคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องเขียนหน่วยลิตรกับมิลลิลิตรไว้ก่อนนะคะ และเราก็เขียน 1 ในหน่วยลิตรนะคะ เขียน 800 ที่หน่วยมิลลิลิตรค่ะ เราคูณด้วย 8 ใช่ไหมคะ ในการหาผลคูณเราก็จะคูณจากทีละหน่วยนะคะ โดยเราหาผลคูณในหน่วยมิลลิลิตรก่อนนะคะ 8 คูณกับ 800 มิลลิลิตรนะคะ ได้ 6,400 มิลลิลิตรค่ะ 8 คูณกับ 1 ลิตรนะคะ ได้ 8 ลิตรค่ะ นักเรียนดูนะคะ 6,400 มิลลิลิตรนะคะ เท่ากับกี่ลิตรกี่มิลลิลิตรคะ เราใช้ความสัมพันธ์อะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เราก็จะใช้ความสัมพันธ์ที่ว่า 1,000 มิลลิลิตรเท่ากับ 1 ลิตรนะคะ เพราะฉะนั้น 6,400 มิลลิลิตรจึงเท่ากับ 6 ลิตรกับ 400 มิลลิลิตรค่ะ ดังนั้นเราก็จะนำ 6 ลิตรตรงนี้นะคะ ไปรวมกับ 8 ลิตรตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น 14 ลิตรกับ 400 มิลลิลิตรค่ะ ดังนั้นกลุ่ม OTOP นะคะ ก็จะต้องผลิตอะไรคะ ยาสระผมใช่ไหมคะ ทั้งหมดปริมาตรเท่าไหร่คะ 14 ลิตรกับ 400 มิลลิลิตรค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้คำตอบแล้วนะคะ เราก็จะต้องกลับมาเขียนสรุปนะคะ จากหน้าแรกนะคะ ก็คือหน้าแรกเนี่ยเราเลือกมาแล้วนะคะ ยาสระผมนะคะ เราก็เลือกปริมาตรสุทธิแต่ละขวดแล้วนะคะ เราเลือกจำนวนขวดแล้วนะคะ เราก็จะมาเขียนสรุปว่าปริมาตรทั้งหมดที่ต้องผลิตก็คือ 14 ลิตรกับ 400 มิลลิลิตรนะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้ก็จะถึงตานักเรียนแล้วนะคะ นักเรียนลองเลือกดูนะคะว่านักเรียนจะเลือกสินค้าชนิดไหนนะคะ ปริมาตรสุทธิแต่ละขวดเป็นเท่าไหร่นะคะ แล้วเลือกจำนวนขวดดูนะคะ แล้วลองหาว่าปริมาตรทั้งหมดที่ต้องผลิตคือเท่าไหร่นะคะ คุณครูจะให้เวลานักเรียนทำกิจกรรมนี้สักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะลองกลับมาพูดคุยกันแล้วก็เฉลยร่วมกันนะคะ ค่ะนักเรียนคะนักเรียนทำกิจกรรมกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูฟ้าจะขออนุญาตขอตัวแทนนักเรียนนะคะออกมานำเสนอนะคะว่าเขาเลือกสินค้าชนิดใดนะคะ ขุนแล้วกันนะคะ ขุนเลือกสินค้าชนิดใดครับ ขุนเลือกน้ำยาถูพื้นนะคะ เลือกว่าปริมาตรสุทธิในแต่ละขวดก็คือ 3 ลิตร 200 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็เลือกว่าจำนวนขวดคือ 10 ขวดนะคะ เอ๊ะขุนจะหาปริมาตรทั้งหมดที่ต้องผลิตได้อย่างไรนะคะ ใช้การคูณใช่ไหมคะ ใช้การคูณ อะไรคูณอะไรคะ 10 คูณกับ 3 ลิตร 200 มิลลิลิตรใช่ไหมคะ ใครจะช่วยหาผลคูณได้ นะคะ เรามาดูนะคะ ขุนเลือกน้ำยาถูพื้นนะคะ มีปริมาตรสุทธิขวดละ 3 ลิตร 200 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ผลิต 10 ขวดนะคะ ปริมาตรทั้งหมดที่ต้องผลิตก็คือคิดจาก 10 คูณ 3 ลิตร 200 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็หาผลคูณโดยการตั้งคูณใช่ไหมคะ โดยเขียนหน่วยลิตรและมิลลิลิตรนะคะ ดังนี้นะคะ จากนั้นเขียน 3 ในหน่วยลิตรนะคะ เขียน 200 นะคะ ในหน่วยมิลลิลิตรค่ะ คูณด้วย 10 นะคะ ทีนี้นักเรียนลองมาดูนะคะ ในการหาผลคูณเราจะหาผลคูณทีละหน่วยนะคะ โดยเริ่มที่หน่วยมิลลิลิตรค่ะ 200 คูณด้วย 10 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน นักเรียนจำได้ไหมว่า 1 คูณ 200 ได้ 200 เพราะฉะนั้น 10 คูณ 200 ก็จะเท่ากับ 2,000 ใช่ไหมคะ ดังนั้น 10 คูณ 200 มิลลิลิตรจึงได้เท่ากับ 2,000 มิลลิลิตรนะคะ เขียนในหน่วยมิลลิลิตรค่ะ ต่อไปเราคูณในหน่วยลิตรนะคะ 10 คูณ 3 ลิตรนะคะ ได้ 30 ลิตรค่ะ ก็เขียนไว้ที่หน่วยลิตรค่ะ ทีนี้เราลองมาดูนะคะ 2,000 ค่ะ 2,000 มิลลิลิตรเท่ากับกี่ลิตรคะ 2,000 มิลลิลิตรเท่ากับ 2 ลิตรนั่นเองนะคะ เราก็จะนำ 2 ลิตรนี้ไปบวกกับ 30 ในหน่วยลิตรนะคะ ก็จะเป็น 32 ลิตรค่ะ ในหน่วยมิลลิลิตรก็จะเป็น 0 มิลลิลิตรนะคะ ดังนั้นกลุ่ม OTOP นะคะ ก็จะต้องผลิตน้ำยาถูพื้นทั้งหมด 32 ลิตร 0 มิลลิลิตรค่ะ กิจกรรมถัดไปนะคะ ในใบกิจกรรมก็จะเป็นข้อ 2 นะคะ นักเรียน ข้อ 2 นี้นะคะ จะให้นักเรียนเลือกชนิดสินค้าและจำนวนขวดรายการละ 1 อย่างนะคะ โดยขีดถูกในวงกลมนะคะ หน้าข้อความที่เลือกแล้วหาปริมาตรสุทธิของแต่ละขวดค่ะ ข้อนี้นักเรียนจะเห็นว่าให้เลือกสินค้านะคะ สินค้าก็จะเหมือนเดิมเลย ก็มีน้ำยาล้างจาน มีสบู่เหลวนะคะ มียาสระผม แล้วก็มีน้ำยาถูพื้นนะคะ แล้วก็เลือกจำนวนบรรจุภัณฑ์นะคะ ก็คือ 4 5 8 หรือ 10 นะคะ จากนั้นก็เขาบอกปริมาตรทั้งหมดมาแล้วก็คือ 23 ลิตร 400 มิลลิลิตรนะคะ สิ่งที่เราต้องหาก็คือเราหาว่าปริมาตรสุทธิในแต่ละบรรจุภัณฑ์น่ะคือเท่าไหร่นะคะ เป็นกี่ลิตรกี่มิลลิลิตรนะคะ ไหนลองดูข้อนี้นะคะ จะให้ต้นกล้านะคะ ลองเลือกดูนะคะ ว่าต้นกล้าจะเลือกอะไรนะคะ ต้นกล้าเลือกอะไรครับ ต้นกล้าบอกว่าต้นกล้าขอเลือกสบู่เหลวนะคะจำนวนบรรจุภัณฑ์ก็คือ 5 นะคะ 5 ขวดนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะหาปริมาตรสุทธิในแต่ละขวดได้ยังไงคะนักเรียน เราก็จะต้องใช้การหารใช่ไหมคะนะคะ เมื่อนักเรียนเลือกแล้วนะคะ นักเรียนก็จะต้องมาเขียนตรงนี้นิดนึงนะคะว่ากลุ่ม OTOP ต้องผลิตอะไรก็คือสินค้าที่เราเลือกสบู่เหลวนะคะ ปริมาตรทั้งหมดที่ต้องผลิตนี้เขาระบุให้เราแล้วก็คือ 23 ลิตร 400 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็เราต้องแบ่งใส่ขวดขวดละเท่าๆกัน 5 ขวดนะคะ เราจะหาว่าแต่ละขวดมีปริมาตรสุทธิเท่าไหร่นะคะ เราก็ต้องใช้การหารนั่นเองนะคะ ก็คือหาว่า 23 ลิตร 400 มิลลิลิตร หารด้วย 5 เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ เราต้องการหาว่า 23 ลิตร 400 มิลลิลิตร หารด้วย 5 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็จะเขียนหน่วยลิตรและมิลลิลิตรก่อนนะคะ เขียนเครื่องหมายหารสั้นนะคะ ตัวหารก็คือ 5 นะคะ เขียนไว้ที่หน้าเครื่องหมายหารสั้นค่ะ ตัวตั้งคือ 23 ลิตร 400 มิลลิลิตรนะคะ ก็เขียน 23 ในหน่วยลิตร เขียน 400 ในหน่วยมิลลิลิตรค่ะ ทีนี้เริ่มหารนะคะ เราจะเริ่มหารในหน่วยลิตรก่อนนะคะ โดย 23 ลิตรหารด้วย 5 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ 23 ลิตรหารด้วย 5 ได้ 4 ลิตรค่ะ แล้วเราก็เหลือเศษ 3 ลิตรนะคะ เราเขียน 4 ที่ผลหารในหน่วยลิตรนะคะสำหรับเศษ 3 ลิตรนะคะ จะเท่ากับ 3,000 มิลลิลิตรใช่ไหมคะ ไปรวมกับ 400 ค่ะ ก็จะเป็น 3,400 มิลลิลิตรนะคะ ที่หน่วยมิลลิลิตรค่ะ 3,400 มิลลิลิตรหารด้วย 5 ก็ได้ 680 มิลลิลิตรนะคะ ดังนั้นนะคะ กลุ่ม OTOP ก็จะต้องผลิตสบู่เหลวนะคะ ที่แต่ละขวดมีปริมาตร 4 ลิตร 680 มิลลิลิตรค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมที่เราได้ทำกันนะคะ เราได้เรียนรู้อะไรคะนักเรียน สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็คือการหาผลคูณหรือผลหารเกี่ยวกับปริมาตรหรือความจุนะคะทำได้โดยคูณหรือหารปริมาตรทีละหน่วยปริมาตรค่ะ จบบทเรียนในวันนี้แล้วนะคะคุณครูฟ้าก็หวังว่านักเรียนจะกลับไปทบทวนฝึกฝนทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ กลับมาพบกันใหม่ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ